สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุมิตาสุภากร ประจำวิทยาลัยสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางค่ะ เป็นคนลำปางโดยกำเนิดนะคะ บ้านอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะ ได้มาทำงานที่ลำปางนะคะ ได้มาร่วมงานกับธรรมศาสตร์ลำปาง ก็มีประสบการณ์การสอนจากหลาย ๆ มหาวิทยาลัยมาก่อนนะคะ ได้มาร่วมงานกับ วิทยาลัยสหวิทยาการที่ธรรมศาสตร์ลำปางนี้ในปี 2553 หลังจากเริ่มงานได้ 2 ปีก็ได้รับโอกาสจากมหาวิทยาลัยนะคะ ได้ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่ประเทศอังกฤษค่ะ Innovation, Global Mindset and Integrity ในวิทยาลัยสหวิทยาการของเรานะคะ ที่ลำปางเรามีสองหลักสูตรสำหรับระดับปริญญาตรีก็คือ สหวิทยาการกับโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ โปรแกรมแรกก็คือสหวิทยาการนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 5 สาขาหลัก ก็จะมีจีน โลกศึกษา การจัดการทรัพยากรทางสังคมและวัฒนธรรม การจัดการการท่องเที่ยว นวัตกรรม และความเป็นผู้ประกอบการในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะนักศึกษาสนใจที่จะทำงานนะเกี่ยวข้องทางด้านรัฐศาสตร์นะคะ นักศึกษาสามารถเลือก PPE หรือปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ เนื่องจากว่าหลักสูตรนี้ทางกพเองรับรองให้เทียบเท่าคณะเรียนจบใน ปริญญาตรีด้านสหวิทยาการแล้วนักศึกษาสามารถที่จะเลือก ประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านการจัดการการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการค้าการลงทุนในประเทศจีน หรือในประเทศในแถบอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง นะคะ เรื่องการจัดการทรัพยากรทางสังคมและวัฒนธรรม นักศึกษาสามารถทำงานในพิพิธภัณฑ์นะคะทำงานในกระทรวงวัฒนธรรมได้ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้ามาอยู่ในรั้ว CIS ค่ะ อาจารย์แหม่มและทีมงานพร้อมทั้งอาจารย์และรุ่นพี่ทุกคน พร้อมจะปลุกความเป็นสหวิทยาการในตัวของน้องๆค่ะ